ครับสวัสดีครับมาพบกับการเล่นหมากฮอสผมอีกครั้งหนึ่งครับผม พบกับหนองเขียดนะครับ เปิดหมาก เขาหมากมาตรฐานเราเปิดหมาก หมากอีปุ้มครับผม ไปครับ ชนะได้ทุกหมากครับหมากอีปุ้มเราไปขึ้นทางนี้เลยอย่าหลงกลเขาไป กิน กิน ต่อไปครับ กิน กิน ไปครับฮอตเลย ไป หลบก่อนครับ ไป ไปครับตอนนั้นไปเลยครับขวา ไปเลยครับ กิน ไปครับ ฮอตเลย กินสองเลยโอเคชนะแล้ว โอเค เอ่อ ปลายกระดานเดินดีๆนะครับปลายกระดานเราเดินไม่ดีเราก็แพ้นะครับผม